สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิก มาแล้วพ่อหมอจากเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะก็กลับมาทำนายดวงการเงินตัวเลขนำโชคให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ เหมือนเดิมค่ะทำนายดวงโดยกว้างนะคะของชาวราศีพิจิกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เราดูเฉพาะเรื่องการเงินนะคะในเดือนมีนาคมนี้ว่าจะเป็นยังไง พ่อหมอเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของการเงินนี่รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยกระชุ่มกระชวยนะคะรู้สึกว่ามีพลังและมีความหวังยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ทีนี้เราก็จะมาดูกันของชาวราศีพิจิกนะคะหรือลัคนาพิจิกก็สามารถจะดูร่วมกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะดูเป็นแนวทางเหมือนเดิมอย่า ซีเรียสอย่าเครียดนะคะ ชาวราศีพิจิกนี่เขาบอกว่าคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนั่นเองค่ะ ขออนุญาตสับไพ่แทนชาวราศีพิจิกนะคะครูบาอาจารย์เนาะ ช่วยชี้แนวทาง ให้ออกมาชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะดูว่าเดือนนี้จะรอดไหมนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างหรือเปล่า นะและเราควรที่จะระมัดระวังเรื่องของการเงินน่ะ ในเรื่องอะไรบ้างนี่เพื่อเป็นแนวทางนั่นเองค่ะชาวราศีพิจิก ขออนุญาตนะคะเคลียร์ไพ่หน่อยนึงเคลียร์ไพ่หน่อยนึงนะ ดูท่าทางแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกอ่ะ น่าจะโอเคอยู่นะ พ่อหมอก็ขอให้กำลังใจนะในเรื่องของการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ <laughs> ปวดเฮดนะปวดสมอง สำหรับทุกคนนะโดยเฉพาะป้าหมอ <laughs> ป้าหมอก็เป็นนะ <laughs> อันนี้มาดูกันนะคะขออนุญาต จับไพ่แทนชาวราศีพิจิกนะคะจำนวน5ใบนะมาดูกันสิคะ ดูก่อนนะ มาดูไพ่ตัวตนนะคะใบแรกก่อนนะคะนะต่อไปนี้ โอเคก็ไพ่นี้ดีนะคะเป็นไพ่ใหญ่เนาะ กงล้อแห่งดวงชะตานะคะ ความหมายก็คือ รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกนะคะในเดือนมีนาคมนั้นเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะถ้าหมุนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดเนาะในเรื่องของการเงินนะถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะเราเจาะไปในเรื่องของการเงินปาฏิหาริย์เกิดก็คือหมายความว่ามีความรู้สึกว่ามันช็อตต่อเนื่องมาตลอดเนี่ย ต่อไปนี้แต่เจอตัวนี้ มันจะดี นะ คว่ำหน้าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือตัวนี้เลยนะคะชาวราศีพิจิก แต่ ชาวราศีพิจิกท่านใดท่านหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าเกิดการเงินของเราดีดีดีมาตลอดและเราก็ใช้จ่ายไม่ระมัดระวังอ่ะ ตั้งแต่ปลายปีมาแล้วอ่ะชาวราศีพิจิกขา เจอตัวนี้ให้ระวังค่ะในเดือนนี้ มันจะพลิกเหมือนกันคว่ำหมดนะอันนี้เตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนนะคะสำหรับเรื่องของการเงิน ส่วนคนที่ ไม่โอเค <laughs> จะตายเลไม่ตายเลมานะฮะ แต่เจอตัวนี้ยิ้มได้เลยค่ะยิ้มได้เลยนะเงินจะเข้ามาตึมๆนะในเดือนมีนาคมนะคะ ต่อไปไพ่ใบที่สอง มาดูกันนะคะ ไพ่ใบที่สองเป็นยังไง นี่ใบที่สองก็คือ9ถ้วย9ถ้วยเห็นไหมคะเมื่อตะกี้ ไพ่ตัวตนนั้นแรกไพ่ใบที่สองนะก็คือรู้สึกว่ามีความหวังยังไงไม่รู้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะชาวราศีพิจิกคิดว่าน่าจะไม่ช็อตนะคะและตั้งดีด้วยนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ถ้าจะเสียเงิน ใช้เงินก็จะใช้ไปในเรื่องของการใดๆนั่นเองอย่างเช่นเรื่องของการแต่งงานนะคะเรื่องของการ ซื้อทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งหรือขยายกิจการอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคิดว่า ชาวราศีพิจิกนั้นเนี่ยคงจะรอดนะคะในเดือนนี้นะ ต่อไปไพ่ใบที่สาม อ๋อชัดเจนแล้วล่ะค่ะ มีเรื่องน่ายินดีจริงๆด้วยนะคะ ถ้าจะใช้เงินนะคะก็จะไปในเรื่องของ การแต่งงาน การมั่นหมายเป็นเรื่องที่น่ายินดีร่วมฉลองนะคะเพราะฉะนั้นในไพ่ตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะไพ่สามถ้วยนะคะชาวราศีพิจิกยินดีด้วยในเรื่องของการเงินนะเพราะเราทำนายเรื่องของการเงินแต่เขาบอกว่าถ้าจะใช้ไปนั้นนะใช้ มีประโยชน์ที่สุดเลยนะคะชาวราศีพิจิก หายห่วงเลยโอ้ยดีจังแล้ว แถม ยังสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้นะคะแต่ก็ย้ำเน้นเหมือนเดิมค่ะเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนั้นเนี่ยให้ชาวราศีพิจิกนั้นเนี่ย พอเป็นคำๆนะคะอย่าเยอะนะคะ โอเค ไพ่ใบที่4บอกว่า The Star นะคะ การเงินในเดือนมีนาคมนั้นลื่นไหลนะคะ ลื่นไหลเข้ามานะคะเพราะฉะนั้น หายห่วงหายห่วงเลยค่ะชาวราศีพิจิก The Star นี่ก็คือมาแบบอ่อนๆแสงดวง <laughs> ดวงดาว <laughs> ดวงดาวมาแบบอ่อนๆนะคะ The Star เพราะฉะนั้นเมื่อมาอ่อนๆแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีเหลือเก็บไว้บ้างนะคะ ไว้ใช้ในเดือน มีนาเมษา ไว้ไปเที่ยวสงกรานต์ <laughs> อันนี้เลยนะ สุดท้ายแล้วเป็นยังไง สุดท้ายแล้วก็คือกลุ้มใจ <laughs> กลุ้มใจเด้ตบท้ายด้วยการกลุ้มใจเห็นไหมคะ ก็คือคำว่ากลุ้มใจตรงนี้ก็คืออย่าวิตกกังวลนะคะได้มาแล้วเราก็บริหารการเงินให้ดีนะใช้ในการดีๆทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติเรื่องที่ต้องใช้วางแผนไว้แล้วว่าเราจะต้องเก็บเงินได้เท่านี้เท่านั้น แต่พอวางแผนเข้าไปปั๊บเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนก็คือไม่ได้เก็บ <laughs> มันมีเรื่องที่จะต้องใช้อย่างนี้ ก็ไม่ต้องคิดตกหาใหม่ ว่าหมอเนี่ยก็เป็นแบบนี้หาใหม่ นะเริ่มต้นใหม่ถ้ามัวแต่ว่าคิดจิตตกอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เราประสาทเสื่อมมาเปล่านะคะชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้นนอนให้หลับ นะ หวยจะออกแล้ว นอนให้หลับฝันให้แม่นนะ นี่ฝันให้แม่นถ้า นอนแล้วตื่นขึ้นมาลุกนะขึ้นมาปั๊บเนี่ย ตาค้างเป็นผีดิบอย่างนี้ เราก็จะไม่ได้ฝันเลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามนอนให้หลับสนิทไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน <laughs> อธิษฐานจิตเข้าทำจิตให้สงบนะแล้วเราก็จะฝันดีฝันดีนั่นเองค่ะ โอเคคิดว่าจะรอดนะ ทีนี้มาดูว่าถ้าสมมุติว่าชาวราศีพิจิกนั้นเนี่ยจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะค่ะ จะได้มาทางไหนบ้าง นะคะ ก็จะได้มาทางไหนบ้างล่ะ ในตรงนี้เนี่ยก็จะชี้แนะไปก็คือ ลองซื้อ ตัวเลขที่เป็นตัวเลขเดิมๆของชาวราศีพิจิกดูนะคะ หมายความว่าเราเคย เราอาจจะรักตัวเลขไหนของเรา โดยปกติหรือเราเคย ซื้อ ฉลากรางวัลแล้วเราเคยถูกอย่างเงี้ย เลขนั้นน่ะก็จะวนกลับมาให้เราได้กินอีกนะคะเราลองดูนะนี่นะเลขเรา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเลขนำโชคนะคะ ในไพ่ที่เขาชี้มาเนี่ยอุ้ยตายแล้ว ทำไมหลายตัวจังคะเนี่ย <laughs> หลายตัวจังเลยนี่ทำไงดีเอาตัวไหนดีวะเนี่ยอ่ะป้าหมอเลือกให้ก็แล้วกันนะ เอาไปสัก2ชุด เอาเลือก เลขที่ประจำตัวสัก2ชุดนะ2ชุดเอา3ชุดนะเอาไปเลือกเอาเองนะดวงใครก็ดวงมันนะคะ ผิดไม่ว่ากันนะคะชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะว่าของเงี้ยมันอยู่ที่ดวงของใครของมันนะคะไม่โดนชาวราศีพิจิกคนนี้ก็อาจจะโดนคนโน้นก็ไม่ว่านะ เอาเป็นว่าเล่นพอเป็นขำๆนะคะ1 0 1เป็นหลักนะของชาวราศีพิจิกนะคะ1 9 1 3แล้วก็1 7มีเลขอะไรบ้าง1 0 1 9 1 3แล้วก็1 7แค่นี้เองนะมีเฮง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  ถูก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  เพราะฉะนั้น ในเดือนมีนาคมนี้ขอให้ชาวราศีรอดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามานะเข้ามือนะปาฏิหาริย์เกิดนะคะ ในเรื่องของการเงินทั้งหมดเลยค่ะรวมถึงให้มีโชคมีลาภนะคะเข้ามานะจะได้หายเหนื่อยสักทีนะคะ ขอให้ชาวราศีพิจิก โชคดีในเดือนมีนาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ